สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนทุกคนมาทำเมนูห่อหมกอกไก่ค่ะ เมนูนี้มีโปรตีนสูงแต่ว่าไขมันต่ำเหมาะกับสาย healthy มากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังเบื่อกับการทานอกไก่แบบเดิมๆอยู่ มาลองทำเมนูนี้ดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ อกไก่ ห้าร้อย กรัมค่ะ ล้างเอาสิ่งสกปรกออกก่อน เสร็จแล้วก็ลอกหนังออกนะคะ เสร็จแล้วเราหั่นอกไก่เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วนำไปใส่ในเครื่องปั่นนะคะ เราจะปั่นเนื้ออกไก่เนี่ยจนเนียนละเอียดดีเลยค่ะ ถ้าไม่มีเครื่องปั่นเราก็สับก็ได้นะคะ ปั่นเสร็จแล้วเราจะได้เนื้ออกไก่แบบนี้เลยนะคะ เราก็นำไปใส่ชามผสมค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ด สองช้อนค่ะ โบใช้ช้อนทานข้าวแบบนี้เลยนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง กะทิประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ น้ำปลา สองช้อน วันนี้โบใช้เป็นน้ำปลาสูตรโลโซเดียมนะคะ น้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อน เสร็จแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ เราจะคนแล้วก็นวดส่วนผสมแบบนี้นะคะ ไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้เนื้อห่อหมกเนียนละเอียดดีนะคะ ระหว่างนี้ถ้าส่วนผสมเริ่มงวดเราก็เติมกะทิได้นิดหน่อยนะคะ พิมพ์ห่อหมกวันนี้โบใช้เป็นถ้วยกระเบื้องนะคะ เพราะว่าสะดวกดีนะ หรือว่าจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราจะรองก้นชามด้วยผักกาดขาวค่ะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ หรือว่าจะใช้ผักอื่นๆได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปนะ แล้วก็ตักส่วนผสมห่อหมกใส่ลงไปค่ะ ปริมาณใส่ได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ถ้าเราใส่เยอะเนี่ยก็จะใช้เวลาในการนึ่งนานนิดนึงนะคะ โบจะปิดชามด้วยฟอยล์ห่ออาหารนะคะ เพื่อกันไม่ให้น้ำหยดลงไปในถ้วยห่อหมกค่ะ เสร็จแล้วนำไปนึ่งไฟแรง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดถ้วยด้วยนะคะ ระหว่างที่รอเรามาทำกะทิสำหรับราดหน้ากันค่ะ กะทิ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ใช้แป้งข้าวโพดครึ่งช้อนค่ะ เราคนแป้งข้าวโพดให้ละลายดีนะคะ ตอนนี้เรายังไม่เปิดไฟนะ พอแป้งข้าวโพดละลายดีเราก็เปิดไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็นำหม้อขึ้นตั้งไฟ คนจนกะทิเริ่มข้นขึ้นนะคะ ระหว่างนี้เราต้องคนตลอดเลยนะ ไม่งั้นจะไหม้ติดหม้อได้นะคะ เราก็เคี่ยวให้ได้ความข้นประมาณนี้นะคะ ห่อหมกสุกแล้วค่ะ เราก็ตักกะทิราดลงไปบนห่อหมกได้เลย แล้วก็ตกแต่งด้านบนด้วยใบโหระพากับพริกซอยได้ตามชอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับห่อหมกอกไก่นะ สูตรนี้เนื้ออกไก่นุ่มเด้งดีนะคะ ไม่ฝืดคอแน่นอนค่ะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ